มีไหมล่ะวันนี้พวงมาลัยก็มี <laughs> นะครับอ่ะ มื้อนี้กะสิเว้าหยังมันกะมีเสียงดนตรีนะครับพอดีละผู้ใดอยากลุกขึ้นฟ้อนก็ฟ้อนโลดเด้อนะครับ งานบวชเพิ่นเฮาไปกินข้าวฟรีก็ได้ดอก ทำท่าว่าเป็นพี่น้องเพิ่นว่าดีจำข่อยได้บ่วางสิกินอิ่มแล้วก็จังเมื่อบัดนี้ <laughs> อ่ะนะครับเนาะ เลขงวดเมื่อกี้นะครับมันกะ แล้วแต่คนที่ถืกบ่ถืกเนาะเพราะว่าเลขธูปมันกะหลายโตไปเพราะว่าเฮาก็ไปเน้นที่8นะครับก็มีคนถืกอยู่คนถือกะมือวันที่14นี่เพิ่นก็จะเอาหมอลำมาแก้บนครับเป็นดวงของเพิ่นแต่ว่าส่วนมากเลขเข้าช่วงนี้ก็เข้าป่าเข้าดงแล้วล่ะครับเนาะต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเด้อนะครับเนาะถ้าผู้ใดเห็นอาจารย์นอตตี้แอดหรือทักไปหาคือปลอมนะครับเด้อ แล้วก็ทุกอย่างเป็นแนวทางโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมด้วยครับเด้อ เลขเนี่ยบ่มีไผฮู้ว่าออกตัวใดนะครับเนาะเป็นแนวทางเท่านั้นเลขงวดนี้นะครับถามว่ามักหยังเนี่ยผมมักเลขธูปนะครับเลขธูปเราก็คือ807นะครับเนาะ807นะครับเราสามารถตัดเล่นนะครับเน้นลอตเตอรี่นะครับเนาะ80 87 07ได้นะครับ80 87 07ได้นะครับเนาะก็น่าจะพากันซื้อไปแล้วล่ะนะครับเนาะ เพียงอย่าขึ้นดูหลายมันสิเต้น นะครับส่วนเลข งวดนี้นะ16มีนาเนี่ยนะครับผมปล่อยไปก็คือมีเก้ากับศูนย์นั่นบอกครับมันจะเด่นเก้ากับศูนย์ผู้ใดมากเก้าก็ไปสายเก้าได้ผู้ใดมากศูนย์ก็ไปศูนย์แต่ว่าตอนแรกอาจารย์เลือกเก้าไป แล้วก็ตอนนี้มาเลือกศูนย์เพราะว่า9เนี่ยปีนี้เป็นปีงูใหญ่เป็นปีของปู่9จะมาทั้งปีนะครับ สังเกตเบื้องว่าเก้านี่มาหางวดติดแล้วหาหกงวดแล้วนะครับเนาะส่วนศูนย์ผมเลือกเพราะว่าผมจุดธูปแล้วมันขึ้น807ผมว่าโอ้ปู่เลือกศูนย์ให้กูบ่ผมก็เลยเอาศูนย์ครับทีนี้เลขเจาะเราก็จะมี09 06 02 05นะครับ09 06 02 05นะครับ3ตัวมี096กับ098แค่นั้นนะครับเม็ดเดียวคือ9009 9กับ0มันเถียงกันทั้งหลายผมก็เลยเอามันใส่กันเลย0990นะครับ แล้วก็เลขธูปเขานี่งวดนี้มันก็ซื้อง่ายอยู่มันบ่ต้องแปลเลขมากนะครับ807ก็คือ807เลยนะครับผู้ใดอยากซื้อ307ก็บ่ได้ว่าแต่ว่าก็เน้นตัวตรงไว้ก่อนนะครับเนาะ งวดเมื่อกี้เลขธูปมัน467เนาะผมก็เลยกลับหัวเป็น497นะครับแต่ว่า ส่วนมากคนก็ไปซื้อ8หลายผมละผู้หนึงนะครับเนาะ กะ ก่อนหน้านี้เลขมันก็เข้าคักเข้ามา8งวดมื้อนี้กะ ผมหัวก็ไปเฮ็ดบุญมาไป เลี้ยงอาหารเด็กหน่อยมานะครับเนาะเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กหน่อยมาเพราะว่ารู้สึกว่าบุญใส่หมดแล้ว เพราะว่าเลขช่วงนี้เนี่ย มันเข้าป่าเข้าดงแม้มันบ่คือช่วงก่อนปีใหม่และก่อนปีใหม่ผมบอกได้ก็ถือแม้ว่าเราแห้งบอกเลขตัวเดียวนี่จนเขาบ่ขายพุ่นละงวดที่ดังสุดก็คงเป็น8นะครับเนาะเขาโพสเฟซเนี่ย8พ่องบอกเห็นมัน มันบ่มาเนาะ8เนาะครับงวดนั้น8กระดังครับ งวดนั้นนะครับงวดนั้น8บ่ยอมมาคนด่าทั่วประเทศนะครับงวดที่ผมให้8 1 กุมภาพันธ์มันก็ออก6 063งวดเมื่อกี้ผมให้8อีกมันก็ออก603เด้เห็นเนาะ งวดใดผมให้8เขาซื้อ603แล้วบัดนี้ <laughs> นะครับมันออกกับตัวเก่าวนๆเวียนๆนี่ล่ะแล้วก็ที่จริงมื้อนี้นะ กสิบ่ได้เข้ามาดอกเพราะว่าผมไปเฮ็ดบุญแล้วผมก็เทื่อสิกลับมานะครับพอดีกลุ่มพ่อกลุ่มแม่อยู่สกลแล้วถ่าแล้วนั่งอยู่กลุ่มเดียวได้บางกี้นี่นะครับก็เลยว่าสิมาถ่ายรูปน้ำเล่ากับสิเมียได้นี่มาหอดพี่น้องเต็มอยู่บัดนี้ <laughs> ได้หอดพวงมาลัยเงินล้านบัดนี้เอ้า แม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นสมหวังแล้วเพิ่นได้รถป้ายแดงฟรีนะครับเนาะเพิ่นก็มีโชคมีหยังในน้ำการงานน้ำนะครับเนาะ เอาผู้ใดเคยถือเลขน้ำอาจารย์แน่นี่ นะครับ โอ้ แต่ว่ากะเอาคืนเขาไปเหมือนแล้วมันบ่ <laughs> นะครับ เอาคืนไปเหมือนแล้วนะถืองวดไหนเนี่ย979บ่91ถือบ่ครับ91อ๋อ91ก็ได้อยู่เนาะครับก่อนหน้านั้นดังๆก็จะมี91กับ971ธันวาแล้วก็มาดังสุด17มกรา979นะครับ979นี่คนถือคู่ละหลายล้านกัน แล้วก็มื้อนั้นเฮาจัดแห่คนประมาณ10,000อาจารย์จนเป็นลมนะครับเนาะช่วงนี้คนเบาแล้ว สังเกตพี่น้องก็จะเอากกไม้มามอบให้หลายก็ขอบคุณน้ำหลายๆด้วยครับเด้อกกไม้นะครับกกไม้เพราะว่าช่วงเมื่อกี้คนมันหมื่นละหมื่นล่ะเหยียบกกไม้ตายหมดนะครับก็เลยนี่ก็เลยเริ่มปลูกไม้ให้ปูถวายขึ้นให้ปูนะครับ เพราะว่าช่วงบางนึงไผมานี่ก็จะเห็นว่านั่งบ่ได้ได้อยู่นี่ปีนกกไม้อยู่พุ่นครับคนหลายๆมองจอดรถนี่บ่มี ช่วงนี้ก็ถือว่าได้พัก ได้นอนแล้วช่วงเมื่อกี้นี่โอ้เกือบตายท้ายรูปหมื่นละหมื่นคนเนาะจนผมเป็นลมนะครับเนาะ กะ91เนาะที่ถือคักแล้วก็มา979 3ตัวเลยแหละผมก็บอกไว้ว่าตอนมกราว่าปีนี้เป็นปีงูใหญ่หรือปีมะโรงนี่เลข9จะมาทั้งปีเลขบริวารก็คือ7นะครับ เลขประจำตัวปู่ก็คือ9ผมก็ว่านาคิดว่า9มาหางวดแล้วนะครับขณะผมบอกเองผมก็โง่ยังอยากได้8ผมอยากให้8มาหลายนะครับมันก็บ่ยอมมาผมแล้วเศร้าแล้วล่ะก็8ก็เลยงวดนี้ก็เด่น9รอง0ก็คิดว่า9ก็สวย0ก็สวยแต่ว่าผมบัตรแรกผมเลือก9ไปนะครับสุดท้ายผมก็เลยมาเลือก0เบิ่งนะครับเนาะก็คิดว่ามันอาจจะออกคันออกกับ09ไปเลยค่ะมันจะออกครับ09 02มูนี่นะครับ ผมก็กลับหัวไปแล้ว06ผมก็เขียนให้แล้ว3ตัวก็906จังเถอะ นะครับแล้วก็098จังเสียนะครับแต่ว่าถามว่ามักอย่างไรก็ผมมักเลขธูปเพราะว่าผมเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ย16 มีนาปีก่อน งวดนี้จะครบ1ปีงวดที่แล้วปีก่อนเนี่ยผมให้073เลขธูปจำได้ว่าเลขปีก่อนออกยัง ออกล่าง73บน873มันออกตัวเดียวกันบนล่างผมก็ดังขึ้นงวดนี้แหละผมดังบึ้มขึ้น ดังปั๊บ1 เมษาปีก่อนผมก็เลยให้906 1 เมษาออก907ผมซุยไปแต้มหนึ่งบัตรที่นี่16 เมษาผมว่าเฮาซื้ออีกเทื่อหนึ่ง906 16 เมษาเลขออก906ผมได้3 ล้านเรื่องวันนะครับเนาะไปเบิ่งคลิปได้ก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นแต่ว่าเดือนพฤษภาเนี่ยมันก็บ่เข้าจังมันก็เข้าแต่เลขวิ่งมิถุนาก็เข้าแต่เลขวิ่งมันก็เลยเป็น1 กรกฎาคม1 กรกฎาคมก็เลยให้605 05ตัวเดียวเลยเลขออก605แล้วก็05เลยเห็นบ่ ลูกศิษย์ถือ12 ล้านอยู่ภูเก็ตก็ดังบึ้มเลยหลังจากนั้นก็8 งวดติดก็ไปจนถึง1 พฤศจิกาที่บอกว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์ ศูนย์พ่อมึงบอกคือกันงวดนั้นนะครับว่าเข่านะครับเพราะศูนย์หลุดแล้วก็กลับมา91 97มาดังอีกครั้งช่วงนี้ก็หลุดไปหลายงวดแล้วเด้ปู จนคนสิว่ายั่งเลยเด้เนี่ยก็เจ้าเอาไปล่ออยู่ปูคัดคนคัดคนนี่หันล่ะคัดจนสิว่าเหลือไผสักคนเลยเดี๋ยวนี้สิเมื่อซ้ำนักแล้ว กะ งวดนี้ก็ใบบนปูแล้วว่าคันถือเลขก็จะถึงแฮกองเงาถึงสิเอาหมอลำแก้บนไปเลยครับให้มันยิ่งใหญ่ไปโลดนะครับ ให้มาแห่น้ำกันเด้อไผถือ3ตัวเด้อนะครับเนาะกะมันจะสงกรานต์แล้วก็มีความตั้งใจอยากหาค่าน้ำมูกน้ำมันให้พี่น้องใส่สงกรานต์อยู่เนาะพอได้ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ให้ผัวนะครับเขาจมเลยได้เหรียญตายได้เลขเนี่ยมือใดก็เอาไปซื้อแต่เลขนะครับแต่พี่น้องก็มาคือเก่าจะถือว่าถือก็มานะครับนั่งอยู่นี่ก็จะมีบางคนที่บ่ค่อยมีดวง มีบ่มีดวงคืออย่างงวดใดผมบอกถือกูบ่ถือน้ำเขาดอก กูบ่ซื้อแต่งวดใดกูซื้อทุกตัวมันบ่ออก หรือว่าอาจารย์ใดแม่นกูไปซื้อน้ำตายรวด
ป้านี้ไม่เคยมีดวงเรื่องเลข
อ๋อ
ตั้งแต่เกิดมาจะ70
ครับ
รู้สึกว่าจะ5 ครั้งแต่อาศัย
ครับ
มันเป็นเพราะอะไร
เดี๋ยวจะเปิดดวงให้ถ้าใครไม่มีดวงนะครับผมแนะนำให้กลับไปบ้านเนี่ยเราเข้าไปใน YouTube เราพิมพ์ว่าบทขอขมากรรมอาจารย์นอตตี้ให้สวดทุกคืนก่อนนอนนะครับมันจะตัดกรรมนี้ในเฮามีโชคแล้วก็บ่ขัดหมู่นำขัดหมู่คืออย่างอาจารย์ไหนแม่นว่าถ้าเฮาซื้อน้ำอาจารย์นั่นก็บ่เข้าแม่นอาจารย์น็อตเก่งบ่แม่น้ำนึงบ่อาจารย์แซมบอกกูซื้อน้ำไตเมิดนั่นล่ะบัดยามบ่ซื้อแค่เราหยุดซื้อแค่งวดเดียวนี่เขาออกเลย เช่นงวด979นี่เขาได้ผู้ละ 3-4 ล้านกันเห็นบ่งวดน่ะผู้ลังคนนั่งอยู่นี่บ่ถือก็มีนะครับหรือว่ายามถือก็ถือทีละ5 บาท20 บาท <laughs> ยามซื้อหลายบ่ถือได้ตัวละ100เนี่ย นั่นแหละมันก็แล้วแต่ดวงเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้นำนะครับเนาะเปิดดวงให้นำ กะเว้าหยังโดนบ่ได้มันสิฟ้อนไปนำหมอลำ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก็จะพาไหว้ปู่มีไผถามหยังอีกบ่ครับ ไผจากติดสติกเกอร์ก็แจ้งข้างหน้านะครับเด้อติดรถฟรีนะครับน้องสติกเกอร์ศิษย์ปู่ใหญ่ออนอตนะครับใครอยากบูชาวัตถุมงคลเสื้อก็อยู่ในหลังห้องกระจกหลังองค์ปู่นะครับเนาะ แล้วก็ย้ำอีกทีนะครับเพจนะครับไม่มีการแจกวันเกิดหรือทักไปหานะครับอย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพนะครับของจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับถ้าเห็นขายหวยปักเว็บพนันสามารถไปแจ้งความได้เลยนะครับเนาะ นะครับเนาะ เดี๋ยวพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจครับอย่าสวดไปน้ำหมอลำเด้อ อ่ะตั้งนะโมพร้อมกัน3จบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์เด้อกายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตัง อหังวันทา อนันตนาคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา นาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิ เมตตัญจะ มหาลาโภ ปิโยนาคา ขันธปริตัง บอกซื้อนามสกุลวันเลขที่แล้วก็ขอเอาพรนะครับเด้อ ใครหลัดองค์สุขปิดได้ปูเด้อ16 มีนา 2567นี่ขอให้เลขเข้าเข่าเด้อโดยเฉพาะเลขธูป807เด้อปูเด้อ808707เด้อ808707เด้อปูเด้อ ส่วนเลขชุดใบแดงเข้ากันได้ซื้อมาว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะปูเด้อ09 06 02 05 09 06 02 05 3ตัวนี้096กับ098เด้อปูเด้อไม่เดียว90 09เด้อ คือแห้งขึ้นเรื่อยๆแต่เนาะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะทำการเบิกเนตรให้ไม่คู่อยู่ใส่คอนะ เดี๋ยวในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาเขาก็รับตาขอพรไปน้ำนะครับเนาะอย่าขอไปน้ำหมอลำเด้อ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็จังลุกมาแล้วก็จังมาเคาะแล้วก็ย่างออกไปได้เลยผู้ใดจะถ่ายรูปก็จังมาตั้งแถวถ่ายรูปเนาะครับเนาะไผมีกระเป๋าก็จังเอาขึ้นมาเคาะเด้อ พอผู้ลังคนก็ได้เบิ่งได้ในไลฟ์สดเราจี้หัวอยู่จังซี่เห็นบ่นั่งอยู่เฮียนนะ อ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจนะครับเด้อ ผลิตวานะเมตังสะเมตาภทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจะรูเปคิริสิขะละจเตจันตะลิเควิมาเนทีเปรัตเทจกาเมตลุวนะคาเนเคหะวัตุมิเกเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยะคาคันธพนาคาติทันตาสันเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยมันทันตาธัมมัสสวนกาโรยมันทันตาธัมมัสสวนกาโรยมันทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสหัสเนโตเทวินโตทิปะจักขุงวิโสทายะ เมตัญจะมหาราโภปิโยนาคขันธปริตัง นะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจินะมะสุวิมาจิ อ่ะเดี๋ยวเฮาลุกขึ้นมาได้เลยครับบัดนี้ แม่ สาวแหล่บ้านหน้ากับมาบัดนี้ ไอ้โพสอันตัดเสียง ลองขอฟังเลยร้านตัดอยู่บ่ บ่หนาอยู่ ทั้ง YouTube ทั้ง Facebook
เขาปิดเลยเลยบ่บางทีมันแค่ดัง ตัดเสียง
นะมะสุมาจิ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 เด้อสุภาพแข็งแรงลำด้วยครับ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิครับย่างออกไปเลยนะมาสุมาจินะมาสุมาจิเด้อเม็ดต่างๆครับ จับเงินล้านเด้อนะมาสุมาจินะมาสุมาจิเด้อใส่เงินล้านเด้อพี่เด้อ นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจิโอ้นะมาสุมาจิเด้อถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อนี่นะนะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิเด้อนะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจิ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  นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจินะ นะมาสุมาจิ
ครับครับ
โอ้เด็กถูกปู่ สาธุนะครับแม่ นะมะสุมาจินะมะสุมาจินะมะสุมาจิ นะเอาอีหลายอย่างนะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ
ไทยรูปไปจะวนมาขาไทยไหมนะครับ
นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจิขอบคุณครับแม่นะมาสุมา นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมารางวัลที่หนึ่งเด้อนะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมา นะมาสุมาจิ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  นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมา
ตลอด
นะมาสุมาจิสาธุเด้อแม่เด้อ
เบิกเนี่ยเสร็จนะครับ
นะมาสุมาจิ
เดี๋ยวจะมีให้นะครับ
นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจิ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  นะมาสุมาจินะมา นะมาสุมาจิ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 เด้อเฮงๆรวยๆนะครับ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ นะมาสุมาจิเฮงรวยๆเด้อพ่อเด้อสาธุครับ นะมาสุมาจินะมาสุมาจินะมาสุมาจิ
ใหม่มาฝาก
โอ้โค้งใหม่มารับดีครับโอ้ครับ ขอบคุณหลายๆครับนะมาสุมาจิสาธุครับ นะมาสุมาจิ นะมาสุมาจินะมาสุมาจิ